สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับโหหมีไม่ได้มานานเลยเนาะ แต่ก็คือหมียังไม่ทิ้ง Black Clover M นะครับ ก็ยังทำไปเรื่อยๆ ต่อให้มีเกมมาใหม่ หรือว่ามี เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มี One Punch Man เขาก็จ้างไปทำนะครับ ใครเล่น One Punch Man ก็มาเจอหมีได้นะ แต่ Black Clover ก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรอัปเดตก็มาอัพเรื่อยๆนะครับ อ่าขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยครับ เพื่อนๆกดซ้ายบนก่อนเลย เสร็จแล้วกด copy เอ ไอ ดี นะครับ อ้าว แล้วก็เรา Idle Adventure เปิดบริการแล้วนะ เออ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำอันนี้ให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วกดรูปซ้ายกลางครับผม รูปโทรโข่งนะ เอ๊ะ มันค้างๆอะไรมาครับเนี่ย โอเคครับ เสร็จแล้วกดรหัสแรกรับครับ เสร็จแล้วกด โอ้มีไม่ได้มาใส่โค้ดนานมากนะ เมื่อก่อนนี่แจกแทบทุกวันเลยเนาะ อ่ะ พิมพ์ เอ ไอ ดี เราเสร็จแล้วก็พิมพ์ redeem code เลยครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ conget หนึ่งแสน เค นะครับ ชอบ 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 เกมนี้มันยังดีนะ มัน มันกดตัวใหญ่ให้เราตลอด ถ้าเป็น โอ้โห ใส่โค้ด Ragnarok นี่คือแบบบันเทิงทุกครั้งที่ใส่นะ เดี๋ยวตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้าง อันนี้ง่ายกว่าเยอะ หนึ่งร้อย เค แค่นั้นครับ ใช่แล้ว ฉันต้องการยินยอม เออคือ complete แล้วได้ของแล้ว โอ้โห ตกกระจาย เราไปกดของรางวัลได้เลยครับ นี่ โอ้โห ได้ร้อย <laughs> ไม่พอเปิดแอสตาแน่นอนนะโหมีมีอยู่สองหมื่นเป๊ะพอดีเลย อ่าประเด็นที่จะมาพูดก็คือ leak หลุดครับ อันนี้เป็นหลุดของ เอ่อ เอาเรียกว่าข่าวในแล้วกัน เอา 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 เอาขออนุญาตพูดว่าข่าวในแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วกันนะครับ วันที่สามสิบ สามสิบ มกราคมก็จะเป็นส่วนในเม เมเลโอเลโอนานะครับ อันนี้คือของ เจ พี อ่า ต่อไปในส่วน หก กุมภาก็พรุ่งนี้วันที่หนึ่งนะ ก็จะเป็นในส่วนฮาโลวีนโนเอลบวกชัมมี่ อันนี้เราสามารถใช้กุญแจพกพาในการเปิดตรงนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ยังทำชาร์ลอตไม่เสร็จก็รีบทำครับ เอากุญแจพกพาน ทำ quest ตรงนี้นะครับ นี่ คงมีอีกกี่วันเนี่ย โอ้อีกสองวันโหสบายใสๆพอดีเลย พอดีเลย แนะนำว่าโนเอลฮาโลวีนกับชามี่ให้เอาโนเอลนะครับ เอาฮาโลวีนมาตัวหนึ่งเอากุญแจก็พออ่ะแล้วต่อไปในส่วนที่ทุกคนรอคอยวันที่สองกุมภาพันธ์ก็คือโกบอน เจ แอล บี แอสตาสีดำก็คือแอสตาปีศาจนะครับที่คนรอคอย คือบางทีก็มีข่าวหลุดออกมาบอกว่าใช้ตั๋วธรรมดา บางคนก็บอกว่าใช้ตั๋วดำแต่อันนี้มีบอกเลยนะ ถ้าเป็น เจ พี เนี่ยเขาเปิดต้องเป็นตั๋วดำตั๋วพิเศษอย่างเดียวแต่แต่ว่าในส่วนเซฟไทยอันนี้ต้องอยู่ที่ว่าเขาเปิดเป็นตั๋วธรรมดาหรือเปล่า อันนี้มันอยู่ที่เซฟไทยแล้วไงว่าเขาอยากจะเป็นแบบไหนถูกไหมเพราะว่าเซฟไทยมันอินดี้อยู่แล้วแค่เร่ง patch แค่นี้ก็ไม่เหมือนใครอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็เอามารอลุ้นกัน ตอนนี้สิ่งควรทำก็คือไม่ควรเอาแบ็คคิสตันไปซื้อตั๋วครับ เพราะว่ามันก็อาจจะมีโอกาสกลายเป็นเอ่อตั๋วดำก็ได้มีพูดถูกไหมครับ เพราะนั้นก็อย่าหาทำรอให้มันมาก่อนแล้วก็แล้วเราก็ถ้าเกิดสมมติมันเป็นตั๋วดำเราก็เอาเพชรซื้อถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือตอนนี้เราไม่ควรไปซื้อตั๋วธรรมดา เกิดสมมติมันเป็นตั๋วดำตั๋วธรรมดาใช้ไม่ได้เปิดไม่ได้นะครับ อันนั้นนี่หงายเงิบเลยถูกไหมครับ นั่นแหละหมีก็แค่ออกมาแนะนำให้ฟังนะครับ ส่วนการถ้าเกิดสมมติอันนี้เป็นเป็นตั๋วดำเนี่ยเราต้องเปิดทั้งหมดสองร้อยโล ใช้ทั้งหมดคือ สามหมื่น สามหมื่นคริสตัลก็เนี่ยอันนี้หมีขาดอีกหมื่นหนึ่งแต่คือหมีเขาไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะ ก็เล่นตามมีตามเกิดครับได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรประมาณนี้นะ เพราะอย่างที่หมีบอกครับตอนนี้คือเพื่อนๆก็ไม่ควรใช้เพชรครับรอไว้ รอดูสถานการณ์วันที่สองถ้าเป็นตั๋วธรรมดาก็ดีไป แต่ถ้าเกิดเป็นตั๋วเออเป็นตั๋วม่วงพิเศษก็ต้องตามนั้นนะครับ ก็ต้องเอาแบ็คคริสตัลไปซื้อนะ อย่างที่บอกอย่าเพิ่งเอาไปใช้ตอนนี้นะครับ อ่าในส่วนวันที่ สิบสี่ กุมภา เจ พี Banner Season เก้า อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้เดี๋ยวพี่ขอพูดโกบอลแล้วกันเนาะ ถ้าไปถ้าไปพูดของ เจ พี เดี๋ยวเพื่อนๆงงเนาะ อ่าต่อไปในส่วนวันที่ยี่สิบสองนะครับของโกบอลก็จะมีในส่วนเวโต้กับกูดี้นะ แล้วในส่วนต่อไปตัวสุดท้ายคือ หก มีนาก็โอ้โห อันนี้มา เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ spoil หนึ่งเดือนเต็มเลย ถึงมีนาเลยถูกไหมครับ ในส่วน หก มีนาก็จะเป็นในส่วน เอส เอส ห้า นะครับ ชาร์ลอตและแมกนาก็เพื่อนๆก็เลือกเปิดได้ อันนี้เดี๋ยวหมีเคยทำเอ่อไทม์ไลน์ตัวไหนควรเปิดแล้วครับ ปิ้งปิ้งปิ้ง ให้เพื่อนๆเปิดเฉพาะตัวที่ถ้าเป็นตัววงแดงเนี่ยเราสามารถเอากุญแจเปิดได้ไม่ต้องเสียเพชร ตัวที่เพื่อนๆต้องโฟกัสจริงๆก็คือแอสตา บางคนอาจจะบอกว่าแอสตาเอาไปเล่น พี วี พี ไม่จริงนะ จริงๆแอสตาเก่งนะครับ เอาไปลงหอ แปดสิบ แปดห้า หนึ่งร้อย ก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนจำเป็นเลยก็คือหอใหม่นะครับของเซฟ เจ พี เดี๋ยวมีขึ้นให้ดูนะครับ คือตัวแอสตาจำเป็นมากครับ คือบอสมันเก่งมาก ถ้าเรามีแอสตามันจะผ่านง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นยังไงก็ควรจะต้องมีนะ มันคือแอสตามันไม่ได้มันไม่ได้เล่นเอาไว้ พี วี พี อย่างเดียวมันโหดนะครับ อ่าในส่วนคำถามก็คือว่าอ้าวเฮ้ยราชินีแม่มดไปไหนวะ ก็เหมือนเขาเหมือนเหมือนเขาแกล้งๆไงไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนเหมือนประมาณเขาเร่งขาย patch เอาเอาตัวโหดมาก่อนอะ เพราะเขารู้อยู่แล้วต่อให้ไม่มีราชินีแม่มดคนก็เล่นอยู่ดีนะครับ แต่เพื่อนไม่ต้องห่วงนะ หลังจาก หก มีนาจากชาร์ลอตแมกนาเนี่ยมีว่าอีกประมาณไม่เกิน สาม ตู้ อ๋อราชินีแม่มดก็ต้องมาแน่นอน แล้วก็เป็นในส่วนฟ้าฟ้าหน้าสามตานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกคือเพื่อนๆอดใจไว้สักนิดนึงแค่นี้ครับ ก็เอาข่าวมาแจ้งให้ฟังนะครับ ส่วนใครตอนนี้อยากจะทำของแอสตาให้ไปทำของ def เลยครับทำของ def เลยสายแทงเพราะว่าแอสตาปีศาจมันเป็นสายแทง ให้เพื่อนๆทำของ def แล้วก็หาออฟที่เป็น cri damage กับออ cri rate แล้ว attack เปอร์เซ็นต์ทำไว้เยอะๆเลยครับ แค่นี้แหละถ้าเกิดใส่ทั้งตัว cri rate สัก แปดสิบ ขึ้นไป cri damage สักประมาณร้อย ร้อยถึงร้อยสิบ ขึ้นไปก็แทงทีสองล้าน ถ้ามีราชินีแม่มดด้วยเล่นง่ายมากครับประมาณนี้นะ อ่ะก็ไม่มีทางก็ก็เอาเออโค้ดมาฝากด้วย แล้วก็เป็นการอัปเดต Black Clover ซึ่งหมีก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้หมีไปติดแล็กติดเกมอื่นมากกว่า เพราะว่าคือ Black Clover ตอนนี้มันไม่มีอะไรทำจริงๆ แล้วหมีก็ลงทุกคอนเทนต์หมดแล้วจริงๆหมีหมีทำเนี่ยกล้าพูดเลยหนึ่งเดือนแรกหมีลงไปร้อยคลิป ไม่มีเจ้าไหนทำอย่างหมีได้ เจ้าอื่นนะเพื่อนๆลองไปดูเลยเจ้าอื่นอย่างมากก็สิบยี่สิบคลิป ของหมีนี่แบบทำทำครบหมดทุกอย่างหมดแล้วอะในใน Black Clover นะ มันก็ไม่มันไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆสำหรับหมีนะ อ่ะก็ไม่มีอะไรครับ ก็เพื่อนๆก็รอลุ้นแล้วกันว่าวันที่ สิบสอง กุมภาเนี่ย Black Asta จะเป็นแต่แต่เชื่อมีนะ เดี๋ยวเขาจะบอกข่าวตอนช่วงประมาณวันที่ เจ็ด วันที่ แปด เดี๋ยวเขาจะบอกครับว่าตั๋วตกลงเป็นตั๋วอะไรนะครับ ถ้าเป็นตั๋วธรรมดาก็ดีไปครับ คนที่ดองตั๋วธรรมดาไว้ก็ก็เอามาเปิดได้มันก็ช่วยได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นในตัวเป็นในส่วนตั๋วดำก็ก็ต้องดองเพชรไว้ครับ อย่างที่หมีบอกตอนนี้เราคือดองเพชรไว้ครับ ไม่ต้องไปเปิดอะไรเลยดีที่สุด อ่ะขอให้คนโชคดีกับ Black Clover M นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ